ยามเย็นสุริยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ใกล้หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันหลับตาจันทราก็มาเยือน ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร เป็นตอนที่ความมืดปกคลุม และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลงอบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา
ตอนเย็นนะคะ วันนี้หิมะตกหนักมากๆที่
ดังชีวิต
ออส ออสโล เมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ค่ะ แล้วมันก็หนาวค่ะ ถ้าอุณหภูมิตกแบบ <laughs> หิมะตกแบบนี้นะคะ มันจะไม่ค่อยหนาวติดลบสูงมาก แต่ก็ลบแปดค่ะทุกคน พร้อมกับมุมตรงนี้นะคะ มันเป็นบรรยากาศที่สวยมากๆทุกคนค่ะ และ จะอาจจะดูวังเวงนิดนึงตรงที่มันอยู่ใกล้ๆกับ อ่า สุสานนะคะ แต่ว่าดูค่ะ มันตรงนี้มันจะมีต้นไม้ที่วันเรียกว่ามันมีความพิเศษมากๆเลยนะคะ ทุกคนตรงทางเดินน่ะ มันจะเป็นต้นที่อ่าตอนที่มันเปลี่ยนสีนะคะ ใบมันจะย้อยๆห้อยๆลงมานะคะ ทุกคน การทำคลิปใน YouTube นะคะ เขาห้ามถ่ายติดอ่าหลุมศพนะคะ วันก็ต้องหลีกเลี่ยงนิดนึงค่ะ แต่ว่าสวยมาก สวยมากๆทุกคน เอ่อแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะ ที่คุณสามีพาแวะมาค่ะ นี่นะคะ โอ้ยดูความงาม หิมะที่ขาวฟูค่ะ มีป้าป้าแม่แม่ถามวันมาว่ามันเป็นฟูฟูนุ่มๆ หรือว่ามันเป็นน้ำแข็ง มันเป็นฟูฟูนุ่มๆค่ะแม่ แล้วก็มันคือหิมะที่เวลามันตกคือมันฟูๆค่ะ แล้วก็มันอ่า เรียกว่าความกดอากาศนะคะทำให้มันไปเกาะอยู่บนกิ่งไม้ นี่คือมันไม่มีใบนะคะ มันเป็นอ่ามันเป็นกิ่งไม้ล้วนๆค่ะ เดี๋ยววันจะจับให้ดูนะคะ เวลาหิมะตกลงมามันก็จะพัดมาแบบนี้ค่ะ มันคือหิมะเกล็ดหิมะขาวๆฟูๆ เหมือนเครื่องขูดน้ำแข็งใสบ้านเราค่ะทุกคน แต่ว่าถ้ามันเกาะกันนานๆนะคะ มันก็จะแข็งเป็นน้ำแข็งเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้คือมันแค่เริ่มต้นเข้าสู่หน้าหนาวนะคะ เดี๋ยววันขอพาทุกคนไปชมใกล้ๆค่ะ มันสวยมาก ชอบมากเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ใครชอบความเย็นๆเอาหน้ามาซุกได้เลยจ้า โอ้ยสวย สวยมาก ชอบมากเลยค่ะ กับวิวตรงนี้คือเมืองชีนะคะ ที่สามีวันทำงานค่ะ วันกำลังจะเดินทางกลับบ้านนะคะ ก็เลยแวะค่ะ เหมือนจะเป็นสัญญาณเรียกเรากลับบ้านแล้วนะคะทุกคน สามีเปิดไฟสูงเรียกแล้วค่ะ เดี๋ยววันอขอตัดฉากสวยๆงามๆตรงนี้ ไว้เท่านี้นะคะ โอ้ยดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอมาข้างตรงนี้นิดนึงค่ะ อุ้ยมันสวยมากทุกคน มันสวยมาก โอ้ยไม่รู้จะกรี๊ดยังไงค่ะ สวยมาก
ยามเย็นอาทิตย์ใกล้
เฮ้ย
หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา วันหลับตาจันทราก็มายืน
อุ้ย ขอเก็บภาพตัวเองนิดนึงนะคะ โอ้ยมันสวยสวยฟิน
ยามที่ความมืด
สวยฟิน
ล้อมกันเวลา
ชอบจังเลย สวยแต่หนาวมากเลยนะคะ ลบแปดองศาค่ะ เดี๋ยวเราขับรถผ่านคล้ายๆกับอุโมงค์หิมะกันนะคะ
หาอยู่ในอาทรเป็นตอนที่ความมืดปกคลุม และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถี แห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลงอบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังชีวิต ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลงอบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังอาทิตย์ ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก ถึงคราวหมดเวลาจึงลาจาก
สวยมากๆเลยค่ะทุกคน แอบมาถ่ายรูปบ้านชาวบ้านนะคะ กับมุมที่หิมะตกหนักมากดูค่ะ บ้านเป็นสีขาว น่ารักมากเลยค่ะ
ยามเย็นสุริยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ไกล
มันจะมีมุมที่วันชอบนะคะ บางปีจะมาโอ้ยบ้านสวยมาก
เย็นยำสุริยันจัน
ขออนุญาตนะเจ้าค่ะ ขออนุญาตนะคะ
วันลับตาจันทราก็มาเยือน
บ้านใครไม่รู้ค่ะแต่โอ้ย สวยจัง น่ารักมากเลยค่ะ
ยามที่ความมืดล้อกาลเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ดวงเวหา
มุมนี้นะคะ มันจะเป็นทะเลสาบค่ะ แต่ว่าวันไม่น่าจะเดินไป ตรง อ่า สะพานได้นะคะ มันจะเห็นสะพานอีกฟากหนึ่ง เพราะว่าเขาไม่เกรดหิมะให้แบบ อ่า ให้มีพื้นที่เดินค่ะ
อาทรซึ่งกันและกัน
มันก็เลยเหมือนเราเดินอยู่บนถนนค่ะทุกคน
มีความ
แต่แค่นี้ก็สวยฟินนะคะ
เธอมีฉันปันไออุ่น
โอ้ย สวยมาก
อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อกาลเวลา
โอ้ย มันสวยจนไม่อยากกลับบ้านเลยค่ะทุกคนจ๋า แต่คุณสามีดูเหมือนจะเหนื่อยนะคะ จอดทีบอกว่าเธอให้เวลาห้านาทีนะ ประมาณนั้นนะคะ แต่ก็โอเคค่ะ แค่นี้ก็ได้เห็นความงาม ของธรรมชาติช่วงหิมะตกหนักๆนะคะทุกคน ก็โรแมนติกสวยงามไปอีกแบบนึงค่ะ
และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถี แห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังอาทิตย์ ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก ถึงคราวหมดเวลาจึงลาจาก ยามเย็นสุริยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ใกล้หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันหลับตาจันทราก็มาเยือน ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร เป็นตอนที่ความมืดปกคลุม และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลงอบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดโลกาลเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังชีวิต ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก
วันนี้หิมะตกหนักมาก นี่คือความปกติของนอร์เวย์ไหม มันจะไม่เป็นแบบนี้ทุกปีนะคะ บางปีก็ ถึงเทศกาลคริสต์มาสจะไม่เห็นหิมะเลยค่ะ ส่วนปีนี้คือสวยงามมากได้จัดงานคริสต์มาสพร้อมกับหิมะเกาะต้นสนแบบนี้สวยงามที่สุดค่ะ ขอขอบคุณเพลงประกอบคลิป จากช่องปังสะพานดาว ฝากทุกคนทุกท่านกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นักร้องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังอาทิตย์ ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก ถึงคราวหมดเวลาจึงลาจาก